เป้าไม่ได้นิ่งเลยครับ
チームシールド強化がアクティベートされました。
ก็ได้อยู่
私の歌受け取ってね。
ผมว่าได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอเคเข้านะครับต่อแตก
動いちゃダメだからね。
คุณเชียร์เราหนึ่งนะ
このステージ、私が制覇しちゃうよ。
โอเค
โอเคเจอญี่ปุ่นอยู่ไม่เหมือนเมื่อ
เป็นทีม 3-3นะครับ
คืน
準備フェーズ。
3v3
ปรับแต่งปืนกันเลย เออนำหนึ่ง
เรา เอาคอสปีด
まだいけるよ。
まもなく準備フェーズが終了。直ちに戦闘の準備を。
นี่
最後まで頑張ったよね。
เฮ้ยผมโอ้ผมเปลี่ยนผิด
3、2、
มันเป็นไร
1、戦闘開始。
เร็วอยู่เร็วอยู่ ก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น
ファーストブラッド。
邪魔しないで。
これでよかった。まだいけるよ。やられちゃった。
最後まで
โดนนะฮะ
頑張ったよね。
ไปทีมเดแมทนะครับ ตอนนี้ ซึ่งก็จะเจอดักค่อนข้างมากนะแต่เราก็อย่าไปสนนะ <laughs>
โอ๊ย ข้างล่างมีตัวหนึ่ง
เป้าไม่ได้นิ่งเลยครับ
チームシールド強化がアクティベートされました。
ก็ได้อยู่
私の歌受け取ってね。
ผมว่าได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอเคเข้านะครับก่อแตก
動いちゃダメだからね。
คุณเชียร์เราหนึ่งนะ
このステージ、私が制覇しちゃうよ。これが私の最高のパフォーマンス。
覚えてる。
ซึ่งด้านหลังนี่เกิดนะครับได้ยินเสียง <coughs> บางกำแพงเราสามารถปีนได้ด้วยนะครับ เกมนี้
相手の居場所聞こえたよ。
よし。
กระสุนหมดแล้วนะครับ <coughs> กระสุนหมดแล้วของบึดเมื่อกี้ ด้านบนหนึ่งคนนะครับ
ファーストチームが20点に到達。
เข้าป่ะ หลังมีนะครับ
動けなくなっちゃう。
หลังมีเฮ้ยทางเข้า
最後まで
โอ้ยควักปืนสำรองยิงไม่ทัน
頑張ったよね。
แต่ก่อแตกไปแล้ว แรงมากครับเดี๋ยวมา
これでよかった。しないで。
เข้าหัวไปดิ ดื่มไปแล้วว่าเกมมี skill เอาจริงๆยิงไม่สนใจ skill เลย
決勝フェーズ。逆弦化ストームが発生します。注意してください。
สองตัวที่สอง
ไม่ทันโดนชาร์จ หลังเรามีแล้วนะระวัง
偵察なら任せて。
チーム超弦強化がアクティベートされました。
ไป
最後まで
ผมพูดเลยนะสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะ DMR โกงสุด <laughs> ผมพูดเลยจริงๆ
相手の居場所聞こえたよ。もう私のとこには来ないでね。
簡単だな。
โอ้ไม่โดนได้ไงวะน่ะ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อยิงไม่โดนเมื่อกี้
นะครับนะครับนะครับ
ก็แตกหนึ่ง ตาย ก็แตกเธอซ้ำได้ปะ ตาย
私の歌受け取ってね。相手の居場所聞こえたよ。最後まで
ตาย เอื้อโดน
だったよね。
獲物は狩り尽くす。誰も逃がさない。
チーム武器強化が
強化がアクティベートされました。
邪魔しないで。私の歌受け取ってね。相手の居場所聞こえたよ。邪魔しないで。
が覚えた。
みんなごめんね。
味方チーム残り5 キル。
これでよかった。まだいけるよ。やられちゃった。
Hitbox มันเล็กจัดอะตอนนี้มันเป็นกระดาษอะ <laughs> ตายไปเดี๋ยว No โอเควิขึ้น แต่ขึ้นมา
味方チーム残り1キル。
相手の居場所
เรียบร้อยครับ
聞こえたよ。
ビクトリー。
Victory ป่ะ
勝利に最高のステージ。めっちゃ輝いてるでしょ。
<laughs> อะไรวะเนี่ยแต่ละคนฝั่งเรา <laughs> ตะกี้ไปโดนอะไรมา <laughs> ไปโดนอะไรมา
ยิงแม่นพอว่า ทุกครั้งที่เกิดอ่ะ
อยู่ด้านหลัง
มันจะมีตัวเกิดข้างๆสองตัว
มีคนด้านหลังเสมอเออ
ใช่
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวต้องสูงเข้าเรดาร์ <laughs> จริงๆต้องสูงเข้าเรดาร์
เนี่ย เนี่ย เพิ่งกด W อ่ะ ยิงอ่ะแล้วกด ABI มาแบบสูงสุดแล้วหันไปอ่ะตายพอดีทุกรอบเลย
แม็กคาปาซิตี้ headshot เดีย damage วิ่งเร็วผมเอาเป็น reload aim down sight
まもなく準備フェーズが終了。直ちに戦闘の準備を。
โอ้ตรงมากเขาบอกเลยเขาบอกนี้เราดู อันนี้เป็น submachine gun นะครับปืนกลเบา
3、2、1
ซัมนี้ is let's go
戦闘開始。
ซ้ายมือนะครับ
ファーストブラッド。
นี่ นี่
ได้
任せたよ。フェイ、やられちゃった。
เออหลังเข้า ดู sniper นะครับ
いけるんだね、フェイ。これでよかった。
เรียบร้อยครับ ขอแค่เข้าใกล้ระยะได้นะเขาบอกเลย
ごめんね。
ข้างๆเข้านะครับขึ้นไป
これでよかった。
ก็แตก
消えてしまった。やられちゃった。
เรียบร้อยครับตายคู่ครับ ท่านผู้ชม เรา จะอยู่นิ่งไม่ได้เราต้องวิ่ง4 คูณพันแล้วไปโดนยิง
これでよかった。
แต่หน้ามีนะครับ
ให้มุมดี
チームシールド強化がアクティベートされました。
เสียงตีนเกมนี้มันดังมากบอกเลย
อ่า
やられちゃった。
โอ้โห โดดมาพอดีเจอพอดี
これでよかった。
ファーストチームが20点に到達。
มาสองคน เราเจอแต่รอบนี้คืออยู่ด้วยกันหมดเลยนะ
任せたよ。フェイ、まだいけるよ。やられちゃった。
เข้าหัวคือแรงมากครับเขาบอก
いけるんだね、グローブ家の
ว่า
栄光が。
เข้าใกล้จะมีดมาฟันเหรอ
まだいけるよ。
นี่ โดนไป
また私？
ต่อโดน
決勝フェーズ。逆弦化ストームが発生します。留意してください。
やられちゃった。
เกิดหลังซ้อนสองรอบ
やられちゃった。
โหโดนก่อนครับ ระยะนี้ไม่ได้จริงหรอเขาบอกนี้ โอ้ยมัน double jump ได้ลืม คนนู้นมีสองมีสามนะครับ
スキャン開始。
ก็แตกก็แตก
チーム表現強化がアクティベートされました。
สวย
任せて
ファーストチームが30点に到達。
やられちゃった。
狂った。
いけるんだね、フェイ。
มีคนนิ่งๆเลย
ไป
ソナーパルス、スキャン開始。
最後まで頑張って。やられちゃった。
อ๋อมันมีพื้นที่บีบด้วยเหรออะไรวะเนี่ย
ไม่บี
任せてよ、フェイ。やられちゃった。
เขาอยู่ตรงกลางแล้วครับเมื่อกี้
いけるんだね。
อยู่ตรงกลางระหว่างสติน
フェイの凄さ思い知った。私のこと
スキャン開始。
覚えてる。任せたよ、フェイ。
動けなくなっちゃ
あれ、また私？
มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเพื่อน
ごめんね。フェイの凄さ思い知った。
風来ボム。敵チーム残り10キル。予定は狂った。
言ったでしょ、フェイを信じてるって。やられちゃった。いけるんだね。
チーム武器強化がアクティベートされました。
ครับใกล้แล้วใกล้แล้วเราใกล้แล้ว อุ้ย
敵
เราเผลอกระโดดแล้วกดอันนี้
残り5
เผลอกดไอ้ control นะมันก็เลยกลายเป็นบินเฉยเลย ความได้สูงนะครับเราได้เปรียบ
グローブ家の
敵チーム残り1キル。
これでよかった。
味方チーム残り5キル。
まだいけるよ。
เอ้ย
อ่ะ
เกือบแล้ว
ビクトリー。
victory ครับผม
勝ったんだ。運が良かっただけだよ。
นี่น้องหมี
そうだよね、フェイ。
นะบอกเลยน้องหมีเราโกงมาก เดี๋ยวยาว <laughs> น้องหมีกู
เออรู้ไหมว่าไอ้ก้าวคิ้วน่ะตั้งป้อมยิงอย่าง เดียว
Sentry right up there.
ดักเขาอย่างเดียว
<laughs>